กาแฟอร่อยไหมกาแฟอร่อยไหม
เมื่อวานเล่นถวายชีวิตทุกวันนี้ลงทุกเพจบอยสายฟ้า
ลงทุกเพจบอยสายฟ้า
สวัสดีครับพี่บอยสายฟ้าครับ
กาแฟอร่อยไหม
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยอร่อยแล้วครับแม่
พี่กาแฟอร่อยไหม ฮะเป็นอะไรปวดหัวปวดหัว ฮะ
ไม่ค่อยสบายครับ
มีจิ้งหรีดอยู่ครับ รอให้ไปปั่น จิ้งหรีดอยู่ครับ รอให้ไปปั่น พี่ลืมมาแล้วอ่ะ
ไม่ลืม บอย ผมไลน์บอกพี่แล้วอ่ะ พี่เอากาแฟมาแลกกระเป๋า
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากกินกาแฟทำไมพี่ต้องให้ผมไปซื้อกาแฟให้
พี่เอากาแฟมาแลกกระเป๋า
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากกินกาแฟทำไมพี่ต้องให้ผมไปซื้อกาแฟให้
ของเองก่อนเน็ตมันตัดของพี่อ่ะเน็ตมันตัดของพี่อ่ะ ของเองอ่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ผมบอกว่า เอากระเป๋าผมมาแลกกาแฟนะครับ 10:09 น.
ผมไม่ได้อ่านไลน์ผมไม่ได้อ่านไลน์
หัวโตประจำ20หัวกะปี้2 3 4 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 ยู ไป หนักก็หนักพ่อมึงสายยกมาหนักก็หนักพ่อมึงสายยกมา
วิพื้นประจำเอาอะไร เอาวิพื้นเอาวิพื้นโอเค
สิ่งพวกนี้ได้กับรถพี่เว้ย
ตายแน่
6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 2 3 5 6 7 9 10
มีสองกระเป๋าแล้วไงเรามีสองกระเป๋าแล้วไงเรา
อันนี้จะเอาอะไร
อ่านปากของฉันนะ
นี่กอยานมันแพงใช่ไหม กอยานแพงต้องใส่เป้ด้วยต้องใส่เป้ด้วย50 รอบ
อ่ะคุณลูคัส
ลูคัส
หัวหน้าจากนี่ไปนู่น
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่า เราทำเร็ว
ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูดเขาหรอกโอ้พี่บอย
ต่อไปอ่ะบอยทีไม่มีละต่อไปอ่ะบอยทีไม่มีละ
ไม่ตอนนี้หลังจากจบตรงนี้นะ บอยโดนคอมเมนต์แล้วตอนนี้ หลังจบตรงนี้นะบอยโดนคอมเมนต์แล้ว
ให้หารถไปเซ็นสัญญาเองให้หารถไปเซ็นสัญญาเอง
จริงจริง
หนึ่งสอง
3
6 7 8
อ่ะเดินมาเอาอ่ะเดินมาเอา
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้า ยังมีเมตตา
ร่วงอะไร สอนหน่อยดิ เนี่ยสองคนเนี้ย พ่ออุตส่าห์สั่งเป็ดย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันหลอกให้พี่สั่งมันหลอกให้พี่สั่ง
ไก่ย่างไก่นึ่งซีอิ๊ว
ไปกินมาไม่รู้กี่
แม่โจ๊ก
คิดดูมึงเห็นค่าของเงินหน่อย
อาหาร
เป็ด3 จาน 4 จาน
มีคนลืมเปล่า
ลืมกูนั่งอยู่ตรงนั้นลืมกูนั่งอยู่ตรงนั้น
มีสองคนเนี่ยรอให้กูสั่ง แล้วก็พากันหนีไป ทิ้งกระเป๋าไว้ให้กูถือให้อีกทิ้งกระเป๋าไว้ให้กูถือให้อีก
ทำนี้ไม่ถูกหรอพี่
อายุเท่าไหร่แล้ว
29แล้ว30แล้วเฮ้ย
จะมีเมียแล้วด้วย
29เมียจะมีเปล่าเมียจะมีเปล่า เขาไม่ยกให้
จะรวบ
ก็จะหาวิธีรวบหัวรวบหางเขา ฮะ ทำไมกาเลิกเล่นฟุตบอลจะไม่อยู่กับคนไทย จะไปทำสวนทุเรียนจะไปทำสวนทุเรียน
อย่าไปเชื่อพี่อุ้มมาก
การใหญ่นะคิดการใหญ่นะ
คนแรกที่เชื่อไม่ได้เลยคือพี่อุ้มคนแรกที่เชื่อไม่ได้เลยคือพี่อุ้ม
แล้วนี่กำลังจะไปส่งเขาไอ้นี่ก็เหมือนกัน
จะไปอยู่กระบี่ต่อ
จะไปอยู่กระบี่ต่อจะไปอยู่กระบี่ต่อ
3เล่นที3ต่อ
จะไปเล่นที3
ช่วยเล่นที3
บอกไทยลีกไม่อยากเล่นก็ได้เล่นที3ก็ได้ขอให้ได้ไปอยู่กระบี่ขอให้ได้ไปอยู่กระบี่
เพื่ออะไร พี่เพื่ออะไร
เอาสรุปยังไง
สรุปยังไง
ค่าเป็ดใครจะจ่ายเอาค่าเป็ดใครจะจ่ายเอา
กาแฟมันอร่อยมากใช่ไหม
ไม่ครับตอนแรกจะกินข้าวก่อนเดี๋ยวพี่บอยก็อยากกินกาแฟครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปรอ
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปเซ็นสัญญาแล้วอย่างนี้ เหลืออีก2 เดือนนั่นแหละ
บอกว่ารุ่นน้องต้องดูแลรุ่นพี่
พี่ให้น้องไปขอกล้องวงจรปิดที่ร้านอยู่
เอามาทำไมวะ
ไม่บอกว่าพี่ไปซื้อกาแฟครับไม่ได้ไปไหนครับช่วยน้องตลอด
ใช่เปล่า
คนที่ไม่ช่วยก็ได้
ทีหลังจะทำกันอีกไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วครับ ครับ